รอเจดรอเจด
อ๋อเจ็ด
เจดเจดอยู่นี่ดิ
เนี่ยตรงนั้นน่ากลัว นักข่าวตรงนั้นน่ากลัว
มึงรีบไปเลย
เธอกลัวฉันเหรอ
เออ
ใจดีจะตาย
โอ้ยตรงนี้มีแต่คนหน้าตอบ
เจ๊เจ๊เถิบขวาหน่อยลูกโอเคโอเค
สำรวมแล้วเดี๋ยวแยกเนาะ
เดี๋ยวแยกเจดกับไบเบิ้ล
เตรียมตัว
ได้ครับได้ครับ
ได้ไหมคะ
เอาค่ะ
เรียบร้อยแล้ว ทำงานแล้วนะคะ
พร้อมค่ะ ตอนค่ะ โปรเจกต์นี้ค่ะคลอดออกมาได้สำเร็จแล้ว
กว่าจะคลอดมาก็คือรกพันคอ3รอบนะครับ ก็เกือบตายอยู่เหมือนกันเพราะว่าทุกคนคงรู้เนาะว่าผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็ในยุคที่อย่างที่ผมบอกไปว่าหลายคนพูดว่า ซีรีส์วายจะตายหรืออะไรเงี้ยคือผมได้ยินคำนี้ผม hurt มาก เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ตายหรอกแต่อาจจะมีเยอะไปหน่อยคนอาจจะรู้สึกว่ามันแบบ คือคนเร่งทำกันไปนิดนึงอะไรเงี้ยส่วนเราก็เลยรู้สึกว่ามันยิ่งกดดันเราว่าจะทำยังไงให้มันดี โดยที่เป็นซีรีส์ที่ถูกเจิมอ่ะพูดตรงๆใช่ไหมครับแล้วก็ ผมก็ฝากอนาคตของน้องๆของผมไว้อะโดยเฉพาะแบบอ่ะไบเบิลเนาะ ที่ผ่านมาเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยแล้วแบบเขาก็พยายามเต็มที่กับทุกเรื่องมาเสมออะไรเงี้ยอยู่ดีก็ต้องเหมือนโปรเจกต์จะไปต่อไม่ได้เงี้ยคราวนี้ผมในฐานะของพี่ชายผมแบบ สุดเลยถ้าไปให้สุดแล้วก็ได้มาเจอ คนที่ผมไว้ใจเนาะเอามาเดบิวต์ด้วยหลายๆคนก็ มันเหมือน 4 Minutes เนี่ยเป็นซีรีส์ที่มีรุ่นเจ๋งๆที่ช่วยอยู่กับรุ่นใหม่ผสมกันมันก็เลยออกมาเป็นอะไรที่ใหม่มากแล้วก็โชคดีได้ เจด คือจริงๆก็ นับว่าเป็นโชคดีของทั้งคู่เพราะว่า ผมว่าเจดควรถูกค้นพบ ในอีกหลายๆมุมที่ผมเจอและผมว่าเขาก็ค้นพบตัวเองเหมือนกัน
แล้วมีความมั่นใจยังไงตอนที่โปรเจกต์มันมีปัญหาเราไม่พักโปรเจกต์ไปแต่เรายังเดินหน้าต่อ
ถ้าตอบแบบว่าไม่โลกสวยนะพี่โหตอนนั้นก็เป๋เหมือนกัน ผมว่าพี่ก็เคยสัมภาษณ์ผมในยุคที่มันแบบ เราก็ไม่รู้ว่าเราจะรับมือกับปัญหาที่เราจะแก้ยังไงมันนึกทางไม่ออกครับแต่ตอนนั้นเอาความเชื่ออย่างเดียว ก็สุดท้ายถ้าเราตั้งใจทำมันน่าจะมีพื้นที่ให้เราแหละมันจะมีทางออกให้เราเสมอทุกวันนี้ก็เลย บอกแล้วเรียนรู้ได้มากขึ้นจิตใจนิ่งขึ้นมีความสุขกับการที่ทำตรงนี้มากขึ้นก็เลยได้ไปเจอคุยกับใครก็ happy ไปหมดตอนนี้
ในตอนนั้นมีไหมคะความคิดหนึ่งที่แบบโอเคมันหรือมันอาจจะต้องพับไป
ตอนนั้นผมคิดว่าถ้าไม่ทำ4 Minutes ก็เท่ากับว่าผมก็หยุด Be On Cloud ไปเลย ตอนนั้นก็คิดว่าแบบไปใช้ชีวิตแบบ เที่ยวเล่นเหมือนเดิมดีไหมอะไรเงี้ยแต่ก็ ผมไม่อยากแบบมีความสุขแบบเห็นแก่ตัวผมอยากสร้างความสนุกให้คนวงกว้างอยู่ดีอะไรเงี้ยมันติดใจซะแล้วอะครับก็อยากทำต่อ
เราใช้ความเชื่อ
ในตอนนั้นอะไรที่มันทำให้พี่ปอนรู้สึกว่า
ต้องไปต่อ
มันต้องไปต่อ
ผมอยู่
เพราะ มันต้องยอมรับว่าตอนนั้นคือมันเยอะมากอะ
ใช่ครับคือจริงๆมันถาโถมหลายเรื่องเนาะตอนนั้นก็
ถาโถม
แต่ว่าคนที่โตมาด้วยกัน มันมีความผูกพันจริงๆอ่ะคือหลายๆคนอาจจะบอกผมว่าไม่ควรทำงานแบบเป็นครอบครัวแต่ผมเชื่อว่าผมมีครอบครัวได้แต่ต้องเล็ก และเลือกหน่อยแต่เวลาทำงานต้อง professional มันก็ถึงจุดนั้นคือต้องเริ่มจากเนี่ย บาร์เบิลรุ่นแรกๆเนาะผมหันไปมองแล้วผมจะทิ้งน้องยังไง วงการมันไม่ได้ง่ายอ่ะแล้ว น้องเขาจะไปต่อยังไงนะผมก็ ไปต่อนะ
ตอนนั้นเชื่อใจตัวเองมากกว่าหรือเชื่อใจคนรอบข้างเรามากกว่าในการที่จะรันโปรเจกต์นี้ต่อพี่ปอน
เชื่อใจโลกใบนี้ว่าจะไม่ใจร้ายขนาดนั้น ครับ
ทั้งที่โดนหนัก
ผมว่าผมโดนหนักมากอะ <laughs> ก็ ดีใจที่ตัวเองผ่านมันมาได้อย่างดีอย่างเงี้ยผมว่าอาจจะบอกพื้นฐานครอบครัวผมมีความรักให้กันเยอะแล้วรอบตัวผมมีคนที่รักผมเยอะ แล้วน้องๆก็รักผมอ่ะผมรู้ว่า ต่อให้เกิดอะไรขึ้นความรักมันแข็งแรงจริงๆนะแล้วก็ทุกซีรีส์ทุกเรื่องมีเรื่องราวความรักอยู่ในนั้นมันก็ทำให้ผมไม่อยากแพ้ครับ
วันที่ตัดสินใจเลือกเจดเข้ามาเรามั่นใจกับโปรเจกต์นี้ขนาดไหนว่ามันจะแข็งแรงกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิม
วันที่ตัดสินใจไปติดต่อเจดอะผมรู้อยู่แล้วว่าแข็งแรงแน่นอน แต่คราวนี้ตัวละครเนี้ยจะทำยังไงจะเป็นใครอะไรเงี้ยผมก็ใช้เวลาคิดเยอะ ก็ยอมรับว่าคุยกับเจดตอนแรกก็ คือเชื่อในเคมีเนาะเชื่อในเซนส์ตัวเองแต่พอคุยไปเรื่อยๆตอนนั้นเจดเขายังเอาตรงๆเจดสมัยก่อนเป็นคนขี้เก๊กนิดนึงนะครับ เอาอันนี้พูดตรงๆแต่ว่าพอคุยไปเรื่อยผม
ยอมรับไหม
คือเราเมาด้วยกันอ่ะผมได้เห็นตัวตนลึกๆของเขาผมบอกว่ามึงเอาออกมาอีก
ละลายพฤติกรรม
เจดมึงไม่ต้องเป็นพระเอกแล้วเว้ยมึงเป็นนักแสดงที่โคตรดีและข้างในมึงเท่มาก ผมเลยบอกว่าออกมาซึ่งมันออกมาประมาณนึงแต่ผมก็มีความลังเลอ่ะคือ มันก็มีเรื่องราวบางอย่างเนี่ยทำให้ใช่ไม่ใช่ใช่ไม่ใช่เพราะว่า มันการเลือกคนเข้ามาอยู่ในสิ่งนี้มันเหมือนเราต้องผูกพันกับเขาเราต้องไปด้วยกันได้แล้วไปกับครอบครัวเราได้อะไรเงี้ย ก็ใช้เวลาเกือบเปลี่ยนใจไปดอกหนึ่งแต่ก็จะมีแบบจังหวะที่ unlock ไปกินเหล้าหน้าโรงเรียนเจด แล้วมันพูดถึงเรื่องสมัยเด็ก จนผมเห็นแล้วว่าโอ้โหมันเป็นเด็กที่ดีนี่หว่าแต่ว่าบ้านมันใกล้โรงเรียนไปหน่อยพี่ มันก็แบบนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่า คิดถูกมากๆแล้วก็วันนี้ยิ่งเห็นด้วยการแสดงเขาความตั้งใจแล้วกันแบบเขาสนิทกันจริงๆคือต้องบอกว่าผมอะไม่ใช่คนที่คุณต้องรู้สึกว่า ในชีวิตจริงคุณต้องรักกันอะมันไม่ใช่คือผมชอบจินตนาการเหมือนกันแต่ผมเห็นแบบผมฟินอะ ผมฟินตลอดเวลาเวลาไปกำกับผมแบบอ๋อ ดีคู่นี้เหมาะ
อะไรที่ในตัวเจดที่พี่ปอนรู้สึกว่ามาอยู่ในครอบครัวเราได้
มันใช่
จริงๆเจดอะข้างในเขาอ่อนไหวมาก แล้วก็แต่เขาชอบทำท่าแบบ กล้ามใหญ่นึกออกไหมครับ
ปกปิดข้างใน
เวลาให้ตอบอะไรก็จะแบบอ๋อครับ นึกออกไหมเขาอยู่มานานอะ ทำยังไงใช่ไหม ไม่แล้วข้างในไม่ได้มั่นขนาดนั้นนะ พอถึงเวลาผมก็บอกว่าเฮ้ยทำไมมึงชอบเดินหลังงอวะพี่ผมมาหลังงอแต่เด็กไม่มึงเอาใหม่คือเหมือนต้องแบบจูนกันใหม่อะครับแล้วก็เห็นแบบเห็นความน่ารักในตัวเขาเห็นความสามารถมันบอกอยากตีกลองผมก็ให้มันตีกลองคืออ่ะมึงเอาออกมาจนวันเนี้ยผมว่าเขารักตัวเองมากขึ้นรักตัวเองจริงๆมากขึ้นไม่ได้เป็นแบบ พระเอกอ่ะคือต้องบอกว่าหลายๆคนโตมาคำว่าพระเอกพระเอกต้องเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้แต่ยุคนี้มันไม่ใช่แล้วเห็นแบบพระเอกมันไม่ใช่ละ ก็ยินดีกับน้องด้วยนะครับผม
มาทางไบเบิลบ้างพี่บอล
ไม่เมื่อกี้ไบเบิลได้ยินที่พี่ปอน
เออ
ว่าแบบเขารู้สึก สงสาร
ค่อนข้างเป็นห่วงเรากับการทำโปรเจกต์นี้
ครับผม ก็อยาก แบบบอกขอบคุณมากครับเพราะว่าตอนนั้น ถ้าพูดตรงๆเนี่ยผมรู้สึกว่าแบบ ผมถอดใจจากโปรเจกต์นี้ไปแล้วแล้วเขานอกจากว่าจะต้องแบบดึงตัวเองกลับขึ้นมาเขาก็ต้องดึงผม
ครับ
กลับขึ้นมาด้วยแล้วมันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากเลยเพราะว่า ผมพร้อมที่จะแบบว่าผมถอดใจไปแล้ว
เออ
จริงๆครับผม
จำคำพูดเขาได้ไหมคะว่าเอ้ยอะไรที่เป็นคำพูดที่แบบทัดใจเราจนแบบเรา push up ขึ้นมาได้
คือเหมือนเขาพูดว่ามันเป็นเรื่องของเราอะ แบบไม่ว่าจะเป็นอะไรมันเป็นเรื่องของเรา เรา เหมือนแบบมีความรับผิดชอบอะกับมันอะ ว่า เราอยากที่จะนำเสนอเรื่องนี้ที่เราเชื่ออยู่แล้วว่ามันดีเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแล้วอยากให้คนดูดูจริงๆอะ เพราะฉะนั้นพอแบบ ลึกๆแล้วมันก็มี passion อยู่แต่ว่าเราแค่กลัว เขาก็เลยเหมือนแบบว่าจุด spark นั้นน่ะว่าแบบมันเป็นของเรานะ
อ่า
เราต้อง รับผิดชอบกับมันเราต้องแบบว่าเขาเรียกว่าจริงใจกับมัน อีกทีหนึ่งอะ
มันมีจังหวะที่เคว้งไหมช่วงที่มันแบบช่วงแบบช่วงระยะเวลาเนาะ
ใช่ครับผมคือแบบไม่รู้ว่าจะตอบแฟนคลับยังไงเพราะว่าจริงๆแล้ว คนที่ตัดสินใจก็ไม่ใช่ผม แล้วผมก็อยากที่จะบอกว่า ไม่อยากที่จะทำให้แฟนคลับผิดหวัง แล้วก็ตอนนั้นรู้สึกแบบ ไม่รู้ว่ามีอำนาจขนาดไหนที่จะแบบพูดออกไปเพื่อจะ comfort แฟนคลับอะไรเงี้ยเพื่อจะปลอบใจเขาผมก็เลยบอกว่ารู้สึกว่าแบบไม่พูดดีกว่าแล้วมันก็ยิ่งทำให้เรารู้สึกแบบไม่ดีเพราะว่า ใจเราอะอยากออกไปปลอบใจเขาแหละว่าแบบมันจะไม่เป็นไรนะแต่ว่าตัวเองก็ยังไม่เชื่อเลยว่า มันจะไม่เป็นไรก็เลยไม่พูด
ไม่แต่แปลว่าตอนนั้นเรามันมีประโยคที่มันอยู่ในใจเราที่เราไม่ได้บอกเขา
แล้ว
มีครับผมมีครับผม
มันคืออะไร
ตอนนั้นถ้า ย้อนกลับไปบอกแฟนคลับว่าแบบว่า ขอให้เชื่อในตัวเราต่อไปครับผม แล้วก็ทุกวันนี้ก็อยากขอบคุณแฟนคลับที่เขาเชื่อโดยไม่ต้องให้เราบอกด้วยซ้ำ
อืม
ก็คือแบบว่าขอบคุณจริงๆครับผม
แล้ววันที่พี่ปอนเดินมาบอกว่าเฮ้ยมันไม่ไปต่อนะแล้ว เจดเป็นคนที่เดินเข้ามา
ผมโอเคมากเลย <laughs> ใช่ เพราะว่าตอนนั้นก็เจอพี่เขาที่งานคานิว่าแล้วผมรู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่จริงๆในใจลึกๆผมอยากทำอยู่แล้วก็คือได้เล่นบทใหม่ๆ ได้แบบว่าคล้ายๆแบบฉีก expectation หรือว่าความคาดหวังของคนอะไรเงี้ยแล้วพอได้มาเล่นกับพี่เจต เราก็เลยรู้สึกว่าแบบ เราได้เล่นเป็นตัวละครที่ แบบว่าเหมือนจะพูดได้ว่าเป็นคนละขั้วจากตัวละครเดิมนะครับผมเราได้เอาความ จะพูดได้ว่าเป็นความน่ารักก็ได้หรือว่าเป็นอีกด้านหนึ่งที่คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้เห็น แล้วมันจะได้ล้างภาพแบบตัวละครเก่าไปอะไร
หนูไม่ได้รู้สึกไอ้นี่เนาะแบบกดดันเจอเจ็ดเจ็ดพัน
กดดัน <laughs> กดดันเลย
กดดันเลย
อย่าทำร้าย
แต่คำดีอย่าทำอะไรอย่าทำอะไร
นักข่าวค่ะ
อยากตีด้วย
นะคะ
อย่าทำร้ายนักข่าว
ไปฝั่งโน้นเลยไปฝั่งโน้นเลยฝั่งเจดเลยฝั่งเจดเลย
คือพอเขาบอกว่าคนที่จะต้องมาเล่นเป็น partner เราเป็น
ครับผม
คุณเจตติ
คุณเจดเออคุณเจดเจดพิพัฒน์ความรู้สึกเป็นยังไง
ตอนนั้นก็อยากไปคุยกับเขาก็ ตอนนั้นก็กล้าๆกลัวๆนิดนึงแต่ว่าพอเขาแบบเปิดใจกับเราก่อนผมรู้สึกว่าเออมันแบบไม่น่าจะมีปัญหาเลยอะไรเงี้ย
ทำไมอยากเขาน่ากลัวขนาดนั้นเลยเหรอ
ไม่ใช่
ก็น้องเขาพูด
อ๋อโอเค
ว่าเดี๋ยวมันมีสัมที่
ไม่คือเขาแบบก็อยู่ในวงการนานแล้วเราแบบเพิ่งแบบว่าเรื่องที่สองเองอะไรเงี้ยใช่
ขอบคุณละคะ
ครับครับผมขอบคุณที่ให้ผมพูดสักทีนะครับ
เอา
ครับ ได้นะฮะ
กับการมาร่วมงานในโปรเจกต์นี้ของ
จริงๆก็อย่างที่บอกคือจริงๆเรื่องราวมันไม่ได้ง่ายเลยครับอย่างที่พี่ปอนเล่าให้ฟังคือคุยกับพี่ปอนหลายรอบจริงๆแล้วก็เมาหลายรอบจริงๆครับ คือเราอ่ะไม่รู้หรอกว่าพี่ปอนตัดสินจากอะไรรวมกัน แต่ว่า ผมสัมผัสได้จากการคุยกับพี่ปอนสักรอบสองรอบรู้สึกว่าเขาแค่ต้องการความจริงจากเราว่าเราเป็นคนยังไงสุดท้ายแล้วไม่ว่าผมจะ เล็งเขาว่าเขาชอบคนแบบไหนถ้าผมพยายามเปลี่ยนเขาก็ดูออกอยู่ดีเพราะฉะนั้นน่ะ ผมก็เลยเป็นตัวเองใส่เขาไปเลย กลับกลายเป็นว่าการเป็นตัวเองของเรา ทำให้เขาก็เห็นว่าเราเชื่อใจเขาครับ แล้วก็ทำให้ เขาก็เชื่อใจเราเหมือนกัน มันก็เลยกลายเป็นการทำงานตั้งแต่วันนั้นที่เราได้รับโอกาสจาก Be On Cloud จนถึงวันนี้ เราทำงานด้วยความเชื่อใจกันทั้งหมด เพราะฉะนั้นน่ะผมรู้สึกว่า มันมีความสุขอะแล้ว Be On Cloud ทำงานด้วยความสุขเป็นตัวนำครับเพราะฉะนั้น มันไม่เครียดอะครับการทำงานถึงมันจะเหนื่อยถึงมันจะ โหเลิกกองแบบตี 3 ตี 4อะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่เครียด
แน่ใจว่ามันไม่เครียด
มันแค่เหนื่อย
นั่นไง
มันแค่มันเหนื่อยแต่มันไม่เครียด
อ่า
แล้วเรามั่นใจว่ามันจะออกมาดีแต่ว่าแล้วก็สิ่งที่มันออกมามันก็ดีจริงๆนะครับก็ต้องขอบคุณพี่ปอนมากๆจริงๆครับ
อ่ะค่ะพี่
ผู้กำกับ
ผู้กำกับกับพี่บอล
เคมีใหม่มากค่ะ
เป็นผู้หญิง
ค่ะ
การ
ด้วย
การบ้านมียากไหมคะสำหรับพี่
ยากค่ะมันยากเพราะว่ามันก็กดดัน
ค่ะ
คือถึงแม้ว่าเราจะจบกำกับมาเนาะเราก็ทำละครเวทีมาแต่ว่าในวงการน่ะมันยากมากที่ผู้หญิงจะได้โอกาสมากำกับ แล้วก็รู้สึกขอบคุณปอนมากๆที่ให้โอกาสนี้ ตอนแรกก็ลังเลเพราะว่ารู้สึกคนมันแบกอะไรไปเยอะมากเพราะเขาก็บอกว่าพี่ทำไปเลยนะผมไม่เข้าไปนะผมไม่ยุ่งนะอะไรอย่างเงี้ยยกเว้น NC เนาะ
อันนี้ น้อง
ทำไมครับพี่
ใช่ ก็
อ๋อเขาเชี่ยวชาญทางนี้
เขาเชี่ยวชาญ
ผมยอมรับว่าผมเชี่ยวชาญมาก
แต่เรารู้สึกว่าเรารักทุกคนตรงเนี้ยที่อยู่อ่ะเรา ต้องทำอ่ะให้เขาแบบ ไปต่อ แล้วเขามีศักยภาพแล้วแบบทุกๆคนเลย แล้วก็พอมีเจดเข้ามา รู้สึกโชคดีมากที่ได้มีโอกาสทำงานกับนักแสดงที่วันหนึ่งเรารู้สึกว่าคือเราเคยรู้สึกว่าอ๋อเขาเป็นดาราแล้วเขามาทำงานแบบนี้เอ๊ะเราจะจูนกันได้ไหมนะอะไรเงี้ยแต่เขาก็พิสูจน์ความ professional ของเขาอ่ะมันทำให้เรามีความหวังว่าเฮ้ยนักแสดงบ้านเราเก่งจริงๆ
อืม พี่บอลเห็นอะไรแค่ตอนนั้นที่มั่นใจว่าเออเขาจะทำให้โปรเจกต์นี้แข็งแรงได้อย่าง
ค่ะ
จริงๆพี่หนิงทำให้ผมแข็งแรงมาตลอด
อืม
คือเขาเป็นครู แล้วเราเป็นเพื่อนกันในชีวิต คือเพื่อนเนี่ย เพราะว่าจริงๆเขาอยู่ใน KinnPorsche มาก่อนผมนะครับ เขาเป็น acting coach KinnPorsche รุ่นแรกที่มันพับไป แล้ววันที่ผมเข้าไปทำ KinnPorsche นั่นแหละ เขาคือคนที่จริงใจกับผม จนตอนที่ไปกำกับ KinnPorsche เขาก็ช่วยผมแนะนำอะไรอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่าคนนี้มี potential วันที่แมนสวงอ่ะ มันคือจุดที่ผมจะพูดว่า เขาจะไปต่อแบบนี้ได้ไหมเราจะไหวไหมคือเอาตรงต่อให้ผมจะรักขนาดไหน ผมไม่สามารถดันคนที่ไม่มีความสามารถได้ แต่ผมเห็นแล้วว่าคนนี้ทำได้ แล้ว 4 Minutes เป็นซีรีส์ที่ คุณต้องเข้าใจจิตวิญญาณความเป็นมนุษย์อย่างสูง และพี่หนิงอ่ะเป็นคนที่เข้าใจมากๆเนาะมันทำให้ผมรู้สึกว่ามันตอบโจทย์ทุกอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องที่พี่หนิงอาจจะไม่ถนัดแค่เรื่องเดียวคือเรื่อง love scene ไม่เป็นไรผมถนัดมาก มันก็เลยลงตัวไปหมดนะครับ เพราะว่า คือเขาทำให้ผม รักวงการนี้มากขึ้นด้วย ผมอยากทำต่อ ผมก็เลยอยากให้เขาอะได้เป็นผู้กำกับหญิงที่ วันหนึ่งผมก็อยากจะพึ่งเขาได้ไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยครับให้วงการมีคนแบบนี้ผม happy มาก
เพลงประกอบก็เป็นพี่ปานนักร้องหญิงเหมือนกันนี่เลือกด้วยตัวเองเลยครับพี่ปอนต้องเป็นพี่ปาน
คือ ผมว่าผมเป็นคน ชอบทำงานกับผู้หญิงด้วยจริงๆผมชอบทำงานกับทุกเพศแหละแต่แบบคือ ผู้หญิงในวงการอาจจะมีตัวเลือกให้น้อยด้วยมั้งครับ แล้วพอมานั่งนึกว่าแบบ เพลงที่มันจะเล่าความรู้สึกอ่ะมันต้องเป็นคนที่ทำให้ผมรู้สึกเหมือนกันอย่างที่เล่าบนเวทีนี่คือเรื่องจริง ผมฟังเพลงพี่ปานผมเกือบอ้วกออกมาเหมือนโดนด่าอยู่ แล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ย ถ้าวันหนึ่งมีเพลงแบบนี้แล้วพี่ปานกลับมาร้องใหม่แล้วทำให้คนที่มันทำอ่ะคนที่เป็นคนทำนะ ถูกกระซวกออกมา กับคนที่เป็นคนโดนรู้สึกว่าสะใจผมเลยพี่ปานกลับมาเถอะครับไหว้แล้ว ก็เลยไปนิมนต์พี่ปานกลับมา จากวัดป่านะครับ มาร่วมโปรเจกต์นี้ก็ดีใจมากแล้วทุกวันนี้ก็ยังไม่คิดเงินสักทีคิดดูสิพี่
โอ้ยจริงเหรอ
โอ้โหไม่คิดเงินไม่เคยถามเลยว่าอะไรกี่บาทจนผมแบบ คนแบบนี้มัน
ถามก็ไม่บอก
เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสิ่งดีงามของวงการคือผมอ่ะไม่ได้ใหม่ในวงการบันเทิงนะ ผมทำคอนเสิร์ตมา15 ปี ผมเจอศิลปินมาเยอะมาก แค่ผมซ่อนตัวอยู่ข้างหลัง อันนี้คือหนึ่งในไม่กี่คนที่จริงใจจริง ๆ แล้วผม อยากจะรวมคนเหล่านี้ไว้ด้วยกันนะครับเราจะได้เดินไปอย่างสบายใจ
นานนานมากแล้วนะคะไม่ได้เห็นแม่ฟาด
ขึ้นสังเวียนการฟาดด้วยเพลงขนาด
เออเพลงมันฟาดฟาดแบบนี้แม่
เหนื่อยทีเดียวเชียว
เลยทีเดียวเชียว
โอ้ยชี่หมดแล้วนะตอนนี้เอามาใช้เมื่อกี้หมดแล้วที่สะสมไว้ค่ะ ก็จะถามว่าอะไรเหรอ
มันเป็นกลิ่นอายที่ทุกคน
ก็ นั้นไม่เห็นภาพพี่ปานฟาด
อ๋อ
กลิ่นอายที่ทุกคนคิดถึงพี่ปาน
เพลงที่ฟาดฟาดแบบนี้มานานแล้ว
อ๋อใช่ค่ะก็จริงๆแล้วไม่ได้ร้องเพลงแบบนี้มาสักเกิน10 ปีขึ้นนะคะ คือไม่ได้ใช้ไม่เรียกว่าไม่ได้ใช้โหมดนี้แล้วกันโหมดเนี้ยมันถูกปิดไปละแต่ว่าพี่บันก็เคยบอกเอาไว้เว้นเคยวงเล็บเอาไว้ในสมัยก่อนว่าถ้าใครอยากจะให้มาร้องโหมดนี้อีกอ่ะต้อง based on ซีรีส์หรือละครที่จะอยากร้องให้
ค่ะ
นะคะแต่ถ้าจะสร้างมันขึ้นมาใหม่เหมือนเพลงที่จะทำให้ปอนอ้วกเมื่อ10เพลงที่ผ่านไปเราไม่สร้างแล้วเพราะว่าเราทำมาจนเยอะแล้วทีนี้ก็มาสบช่องว่าตรงว่า พี่หนิงเนี่ยโทรมาซึ่งจริงๆอ่ะพี่ปานทำงานกับพี่หนิงมาก่อน ด้วยละครเวทีซึ่งต่างคนก็ต่างไม่ได้รู้จักพี่หนิงก็ณวันนั้นก็ไม่ได้รู้จักแล้วก็เอาจริงๆก็ไม่เคยแสดงเลยด้วยซ้ำนะคะแล้วแต่ว่าพี่หนิงเนี่ยก็ไม่รู้เขาเห็นอะไรในเราเราก็แบบว่าเราจะเล่นเป็นเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเล่นกันแล้วก็เล่นอินจันแล้วก็เราก็ได้เห็นการทำงานของพี่หนิงก็คงไม่ต่างจากปอนคือสิ่งที่ได้รับจากพี่หนิงคือพี่หนิงเป็นผู้กำกับที่แบบ คือต้องบอกว่าน้อยมากๆที่เราจะเจออันนี้ไม่ได้มาแบบขาอวยนะอันนี้คือความจริงล้วนๆพี่หนิงไม่เคยเอาภาระมาให้นักแสดง ไม่เคยเอาอารมณ์มาใส่นักแสดงพี่หนิงมีแต่คำว่าแก้ปัญหาแก้ปัญหาแก้ปัญหานะคะตั้งที่โรงงานไม่พอแล้วก็ยังมีอีกเรื่องนึงก็ทำงานต่อด้วยกันมาด้วยธีระราชาซึ่งแต่ละโปรเจกต์ที่พี่หนิงเขาแบกเราเห็นอยู่ว่าผู้หญิงคนนี้นี่เป็นคนที่ครองสติได้ดีมากแล้วแบบไม่ใช้อารมณ์ในการทำงานแต่ว่าทุกอย่างคือแก้ไปด้วยสติมากๆเลยแล้วก็พอพี่หนิงชวนเนี่ยก็รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรต้องกังขานะคะเพราะว่าความที่มันรู้มือกันอยู่สองคือความเป็นผู้หญิงด้วยกันนะมันเห็นกันอยู่มันก็เหมือนกับมันอ่านพลังงานกันได้ว่าที่เขาเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากไม่พอแล้วเขาเป็นพวกแบบ เสือซ่อนเล็บอะ
อืม
ถ้าใครได้รู้ว่าผู้หญิงคนนี้ทำอะไรมาบ้างนะคะลองไปหาดูแล้วจะทึ่งว่าจริงๆแล้วเขามีอะไรมากกว่านั้นมากๆซึ่งยังไม่ได้ถูกแสดงออกมานะคะซึ่งปันก็หวังเหมือนที่ปอนหวังเหมือนกันว่าในวันหนึ่งเราจะเห็นพี่หนิง ฉายขึ้นมาในอีกหลายๆรูปแบบนะคะเขาจะทำให้วงการนี้มีสีสันมีมิติอะไรอีกมากมายนะคะส่วนปอนเนี่ยก็ต้องขอบคุณที่นึกถึงนะขอบคุณที่ถ้าวันนั้นเธอไม่อ้วกเธออาจจะไม่ได้นึกถึง
<laughs>
นะคะขอบคุณที่แบบเหมือนกับมาปลดมาตาสังเราอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกเอาลองดูร้องก็ร้องไม่เป็นไรเพราะพี่หนิงโทรมาเอาเลยพี่ไม่ได้ถามอะไรเลย ไม่มีคำถามอะไรทั้งสิ้นได้เลยร้องแบบไหนเอาเลยเพลงแบบไหนเอาเลยสาดเลยวันนี้สำหรับวันนี้เรารู้สึกว่าเราก็ปลดล็อกตัวเองเหมือนกันว่าเราไม่ต้องไปติดใจอะไรกับมันแล้วว่าต่อให้เพลงมันจะ dark แค่ไหนนะคะต่อให้มันจะเป็นอะไรแค่ไหนมันก็เป็น just แค่ณ moment ตรงนั้นแล้วมันทำแล้วมันก็พอแล้วมันดับแล้วก็โอเคแล้วอะไรเงี้ยเราก็เลยบอกพี่หนิงว่ามาเลยจะให้แรงแค่ไหนก็จะแรงได้อีกนะคะถ้าแค่นี้มันยังไม่พอก็เอามา ได้ปอน
<laughs>
พี่รอได้
แปลว่าถ้าแบบมีคอนเสิร์ตก็
ก็ได้ค่ะไม่ติดค่ะว่ามันก็คือโชว์เนาะมันคือโชว์โชว์หนึ่งมันก็เหมือนกับบทที่พวกเจดเล่นอย่างเงี้ยพวกเนี้ยมันก็อยู่ในจอเนาะมันก็เป็นแค่อารมณ์หนึ่ง moment หนึ่งที่แสดงความ dark side แล้วก็มันก็อยู่ที่คนฟังว่าจะเอาไปตีความในมุมไหนของปมในแต่ละคนที่มีไม่เหมือนกันบางคนฟังเพลงนี้อาจจะรู้สึกว่าน้ำตาไหลกับการบรรลุกับตัวเองก็ได้ อาจจะเข้าไปในโหมดของธรรมะก็ได้ใครจะรู้อย่าไปตีความแค่ว่าโอ้โหมันทำลายล้างทำลายล้างอะไรถ้าเกิดคนคนนั้นเนี่ยกำลังทุกข์อยู่แล้วรู้สึกว่าเราอยากทำลายล้างความแค้นในใจซึ่งกูอยากจะเป็นอิสระจากความแค้นนี้ด้วยการทำลายล้างความแค้นนี้ด้วยตัวเองก็ได้เพราะฉะนั้นเพลงนี้จึงมีหลายมิติมากๆเพราะว่าคนคิดเขาคิดมาแล้วว่าแต่ละตัวละคร เขาใช้เพลงนี้ได้
ผมเพิ่มอีกนิดนึงแล้วกันครับคือผมมีความรู้สึกว่าแบบ ตัวผมเองเนี่ยเคยเป็นคนที่ ถ้าเจอเรื่องใครมาทำอะไรผมรู้สึกว่าเราพร้อมให้อภัย ไม่เป็นไรขอให้เขาโชคดีจนมานั่งคิดว่าแล้วตัวเราเองอะ แล้วตอนนี้เราเจ็บอยู่เราร้องไม่ได้เหรอเราโกรธไม่ได้เหรออย่างนี้แปลว่าเราทรยศตัวเองอยู่ก็เลยคุยกับพี่ปานอันเนี้ยมันก็เกิดเป็นอันนี้ขึ้นมาแล้วผมรู้สึกว่าเฮ้ยมัน unlock อะสุดท้ายเราไม่ได้ไปทำจริงหรอกอย่างที่บอกว่าน้ำตามันล้างตีนไม่สะอาดหรอก แต่มันทำให้เราได้พูดออกมาใช่ไหมมันทำให้เราพูดออกมา มันระบายออกมาแล้วก็กลับมารักตัวเองเราจะได้ ไม่เจอเหตุการณ์แบบนี้อีกแล้วก็ไม่ไปทำกับใครแบบนี้ด้วยมันก็เลยสนุกประกาศตรงนี้นะครับใครจ้างพี่ปานไปร้องเพลงเพลงนี้ให้ร้องฟรีนะครับ เอาไปเลย
อ่ะน้องๆข้างหลังบ้าน3 คน
มาข้างหน้ามาข้างหน้า
ข้างหน้ากันหน่อย
ปล่อยได้
ครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
พวกเราหล่ะนี่มาร่วม โปรเจกต์เป็นไงบ้างครับ
แต่ละคนเป็นรับบทอะไรยังไง
รับบทเป็นต้นกล้าครับผม
ครับผมเจเจครับรับบทเป็นวินครับ
ผมรับบทเป็นกรครับ
เป็นไงบ้างกับการเข้าร่วมโปรเจกต์ใหญ่ขนาดนี้ที่แบบว่ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง พี่ปอนเดี๋ยวฟังเลย
คือจริงๆในวันที่รู้ว่าตัวเองได้เล่นเนี่ยก็ดีใจคือต้องบอกว่าโอกาสพี่ปอนเขาเป็นคนให้โอกาสคนมากๆเพราะผมก็ได้เล่นแมนสวงไปแล้วแล้วก็ไม่คิดว่าตัวเองจะได้เล่นโปรเจกต์นี้ด้วยซ้ำแล้วก็ในวันที่เราได้รู้ว่าได้เล่นเนี่ยเราก็รู้สึกว่าเราต้องทำให้เต็มที่แล้วเราก็จะไม่เป็นตัวถ่วงให้คนอื่นเราพยายามแล้วเขาก็เป็นคนที่ cheer up คนเก่งอ่ะคือเขาเป็นคนที่ทำให้เรามั่นใจในตัวเอง แล้วก็ดีใจแล้วก็อยากทำให้มันดี
ผมก็ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ แล้วก็ยอมรับเลยว่าช่วงแรกคือแบบมันจูนไม่ค่อยติดแต่ว่าคือต้องโดนครูหนิงโดนพี่ปอนนวด นวดเยอะอยู่แบบ ผมเป็นคนที่แบบเวลาได้รับคำชมนะมันจะแบบผมเป็นคนชอบแบบกดดันตัวเองเงี้ยพอได้คำชมก็กดดันตัวเองแบบมันต้องดีกว่าเดิมมันต้องพัฒนาจนมันล้นนะครับจนมันแบบ ไปไม่อยู่แล้วจนต้องแบบ มาจูนกับตัวเองใหม่ให้มันแบบเข้าที่เข้าทางแล้วค่อยๆค่อยๆตั้งใจทำมันใหม่อีกที
ครับก็ดีใจครับเพราะว่าตั้งแต่ได้รู้ว่าได้เล่นเนี่ยมันก็เป็นโปรเจกต์ที่ได้มีชื่อเสียงมาสักพักแล้วอะไรเงี้ยก็ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณโอกาสที่ได้รับตรงนี้ขอบคุณพี่ปอขอบคุณหลายๆคนที่ เลือกเราครับผม
อ่ะให้สลับกลับมาค่ะพี่ปอนกลับมาคุณเขาบอก
โอเค
โอเค
เขาได้เขา speed เวลาแล้วฝากซีรีส์เรื่องนี้
โอเคครับครับ ครับ
พี่ปานเจจะ
โอเคครับ
ได้ดูกันเมื่อไหร่อะไรไงพี่ปอน
ผมว่าถือว่าซีรีส์เรื่องนี้ขอให้ คุณเปิดใจแล้วกันนะครับ อยากให้ลองดูแล้วให้โอกาส วงการ BL เพราะตอนนี้จริงๆที่ผ่านมาพวกเราได้พิสูจน์แล้วว่า BL ไทยอ่ะ มันไปได้ถึงระดับโลกจริง ๆ วันนี้ อย่าเขาเรียกว่าอะไร อย่าเพิ่งยอมแพ้เนาะอยากให้ เปิดโอกาสดูแล้วเรื่องนี้เป็นซีรีส์อยากให้คุณสนุกไปด้วยกันคือ ไม่ใช่แค่สนุกวิเคราะห์ไปเลย เราทำมาเพื่อโซเชียลอยู่แล้ว เราพร้อมรับทุกคำวิจารณ์ทุกคำคอมเมนต์ทุกคำวิเคราะห์เรายินดีมากเราอ่านตลอด และอันเนี้ยผมว่าจะเป็นมิติของวงการบันเทิง ที่เราทำคอนเทนต์มาให้คนได้มีการตอบโต้กัน
อ่ะขอบคุณกัน
นั่นแหละอยากให้เปิดใจแล้วผมเชื่อว่า BL ไทยไปได้อีกไปได้อีกเยอะ ผมยังอยากทำอ่ะยังไม่อยากเลิกครับฝากด้วยนะครับ
โอเคขอบคุณครับ